นี่คือแผลที่โดน กระเบนเงี่ยงกระเบนนะครับ ให้ใช้เทปกาวแปะไว้ก่อน ไม่อยู่นะครับ แค่ว่าให้มัน รั่วน้อย นี่มาดูขนาด นี่ดูความคมและแผล ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวทำการปะ เงี่ยงปลากระเบน เจออีกรูครับ โดน2เงี่ยง ปลากระเบนจะมี3เงี่ยงแต่นี่1 2 2รูต้องปะ2แผล หรือไม่ก็แผลเดียวอันใหญ่ เดี๋ยวลองวัดดูครับว่าจะปะแบบไหนดี แยกปะครับ ปะ ถ้าแยกปะมันจะ ปะให้สนิทง่ายกว่า แล้วก็เวลาซ่อมก็ง่ายกว่าอันนี้ ปะเรียบร้อย ยังเหลือแผลใหญ่ก็เดี๋ยวจะเป็น แผ่นหนึ่ง นี่ครับแบบเดิม ทากาวให้ทั่วติดแล้วก็กด วันนี้ลองไม่ เป่าลมร้อนอุ่นพื้นผิวเพราะว่าไฟดับแล้วก็อีกอย่างมันเป็นส่วนที่เรียบเรียบ ไม่ได้เป็นส่วนของตะเข็บเลยไม่จำเป็นต้องอุ่น นี่ปะแผลใหญ่เมื่อกี้ครับ1หลอดนั่นก็จะปะได้ประมาณ 4-5 แผลถ้าเกิดเราตัดแผ่นไม่ใหญ่มาก แต่ถ้าตัดแผ่นใหญ่ก็ จะได้แผ่นนิดๆแล้วแต่ครับแล้วแต่พื้นผิวกว้างมากก็ได้น้อย แต่จริงๆการเนื้อกาวมันไม่เยอะแต่เรากลัวไม่ทั่วเราต้อง ลงกาวให้เยอะไว้ก่อนแล้วก็ค่อยกด แล้วถ้าเกิดกาวไม่ทั่วเวลาเรา ซ่อมใหม่นี่มันจะยากแต่ถ้ากาวเหลือนี่คือมันจะล้นออกมาเอง แล้วก็งานก็จะสมบูรณ์กว่า